มาสุค่ะ เดี๋ยวเมื่อในตีป้ามาเหล่ค่ะเนาะว่าเหล่ที่เลยว่านั่นมาด้วยกันค่ะ มาถึงตีมันยาวหน่อยค่ะเนาะ นะคะ มาเหล่โป่งน้ำร้อนตาปายค่ะเนาะโป่งน้ำร้อนท่าปายเนี่ยค่ะว่าเนาะ มากันสามก้อค่ะแต่สองก้อเข้ากับด้านในค่ะเนาะเอาไข่เข้าไข่ค่ะเข้ากา เข้ากว่าต้มไข่จ้อมกันค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่เป็นป้ายที่ตั้งเขาค่ะเนาะ อันนี้ตั้งเขากว่าค่ะเนาะเข้ากว่าตั้งในมาค่ะเข้ากว่าจ้อมกันค่ะ อ๋อค่ะเฮาค่ะมาถึงที่ในยาวในค่ะเนาะที่ในก็ที่เป็นที่เป็นลงซื้อลงเสียงในค่ะเนาะส่วนพี่นางเฮาค่ะก็ลงซื้ออยู่ทางในนี่ค่ะเนาะ ที่ในก็เพราะว่าเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างวันต่างเมืองในก็ตีรายจ่ายก็ห้าสิบค่ะเนาะเพราะเป็นคนไทยค่ะเนาะ เพราะเป็นอังกฤษก็ตีรายจ่ายอยู่สองร้อยห้าสิบส่วนเฮาค่ะเป็นคนในหมู่บ้านนี่ก็เป็นว่านเฮานี่ค่ะก็เข้ากับหลายๆนี่ค่ะเนาะลงซื้อเสียยาวเข้ากว่าค่ะ อ๋อค่ะมาด้วยไข่เฮาค่ะลูกซื้อไข่มาแผงหนึ่งนี่ค่ะเนาะแผงหนึ่งก็มีสามสิบค่ะเนาะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เฮาค่ะที่ป้าเขาก็ต้มไข่กินวันๆตั้งในปุ่นในค่ะเนาะที่ในก็เป็นที่จอดรถจอดก้าที่ไว้รถไว้ก้าค่ะ อ๋อค่ะในเป็นปันเอารถเอาก้าเข้ากว่านี้เฮาค่ะก็จอดไว้กันที่ในนี่ค่ะเนาะเฮาค่ะที่ไปตินเข้ากว่าตั้งในปุ่นในค่ะเนาะ อ่าส่วนเจ้านั่นนี่ก็ที่เป็นซุ่มเป็นซ่องในนี่ก็เป็นที่อยู่เจ้าหน้าที่เปิ้นผู้มีปุนพร ที่เหตุการณ์ในในนี่ค่ะเนาะ เปิ้นก็อยู่เจ้าในกินเช้าเจ้าในนี่ค่ะเนาะอันในเฮาค่ะก็ได้ไปเข้ากว่าตั้งในในปุ่นนี่ค่ะเนาะ มาค่ะก็จ้อมกันค่ะเปิ้นก็มาเหลกันค่ะเนาะ ที่เฮาหันก้นตีมาเหลเจ้าในก็ ส่วนใหญ่ก็ถึงใจก้นวานเฮาค่ะเนาะจะเป็นก้นนั่งกรุงเทพเนี่ยค่ะเนาะนี่ก็เจออะไรค่ะเนาะนี่เนาะเป็นเฮ็ดมาเป็นโลงมาเป็นปอดเป็นปอดค่ะเนาะเป็นหมอเป็นหมอค่ะเนาะ น้องปุ้นก็จะขึ้นกว่าอะไรนะคะ อ่าในป้ายเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะห้าม เปิ้นเปิ้นเอาตั้งกินเข้ามากินในในค่ะเนาะ เปิ้น เปิ้นก็ติห้ามอยู่หลายเมียวค่ะเนาะสปูสเปียกจังได๋เปิ้นก็เต็มปันเอาเข้ามานี่ค่ะเนาะ ไอ้หมอที่สองหมอที่สามค่ะเนาะ ก็เป็นตั้งใจเนี่ยก็เต็มป้อไข่เต็มป้อไข่เหลือแท้งนี่ค่ะเนาะ ได้ตั้งเหนือก้นแจ้งนั่นนะคะเนาะเป็นใจก้นหวานเฮาค่ะเนาะ เป็นก้นต่างตีนะคะเนาะ เป็นอิงเกล็ดเขาเจ้าไหนนะคะเนาะ เจอะไรกูหมอค่ะเจ้าไหนเนาะ เพราะใจในแต่มีน้ำนะคะเนาะอันนั้นเป็นเฮ็ดไว้ตากแล้วอ่อน ปีในน้ำหมด อันนั้นสองเลือดสองเลือดแห้งหน่อย
บ้อมแจน้ำโตหมีประโยชน์มาแล้ว
อันนี้ อันนี้
สามสิบหกองศา
เลือดตั้งเลือดสามสิบหกองศาว่ะเนาะ อืม มันก็พอเหลือแห้งนะ
ก็สมมติว่าเฮาอ่ำลงแจดังขามันก็มันมีประโยชน์อะเพราะมันยำหมดเหรอ
เออ
เนี่ยเนาะ
มันแจดังปวดอันนั้นน่ะ ลงค่ะแจป้าเอวอ่ะ
เดี๋ยวก่อนลงทีละขั้นแล้วลงอะไรก็
<laughs> ลงทีละขั้นเพราะเป็น คุกเป็นแข็งค่ะเนาะเมืองเฮาเนาะเป็นเปิ้นมาแจกันไรค่ะเนาะเนี่ยเนาะ ตายผักเจ้าไหนเปิ้นเอากับแจค่ะเพราะเป็นคน คนเฒ่าคนเกตีมพอ
ลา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 
ใครไปเชื่อมในนั้นค่ะเนาะเป็นคุกเป็นแข็งเป็นยังเห็นว่าตีขาคัดขา
แค่ห้ามตรงเฮากับแจ
แก้งเจ้าไหนเอากับแจเจ้าไหนมันไปหายมาเนี่ยค่ะเนาะ
ว่าคนแบบว่า อันมีลูกอ่อนแฮมเพราะอะไรอยู่เรือนนั่นน่ะ
เออ
แจก็หลี มันเตะโคบเตะคุม เตะหาย เขาเนอว่าตัวหลีเป็นยายานี่
น่ะ เอาเนื้อหมอโตเป็นยายามาเฮาขึ้นหนักเลย เฮาป้าขึ้นหนักเลยตีเป็นต้มไข่กันเนาะ อ่า อันนี้ตั้งเลือดมันกันเนาะ ตั้งเลือดของน้ำ เป็นเป็นวัดเป็นห่อค่ะเนาะเลยสามสิบหกองศา อันนี้ตั้งขึ้นกว่าค่ะเนาะ ตั้งเหนือในแต่เป็นเต็มปั่นเจค่ะเนาะ มาค่ะเขาขึ้นกับด้วยกัน ไข่ไก่เขาขึ้นกับตั้งเหนือค่ะเนาะ มาตีป้ามาตัวที่ไหนไหนที่เป็นตีตกลงมาเนี่ยค่ะเนาะที่ไหนไหนเนาะนำตีมันเลือดหนาหนาสียาวลูกตีหมอมันตีมันตีซ่าลงมานั่น ตกลงมากันไหนเนี่ยค่ะเนาะ เขาค่ะตีเอา ปั่นตัวค่ะเนาะ มันก็ ตีหลากหลายอยู่นิดนึงเนี่ยค่ะเนาะ น้ำไม้น้ำเลือดปะฐานในแห้งต้นไม้ที่มาเชื่อมเนี่ยค่ะเนาะ ไปตีน้ำมันตกลงมาเนี่ยค่ะเนาะอันนี้เป็น เป็นตั้งไตตีเป็นต้มไข่เนี่ยค่ะเนาะ ต้นไม้ก็เชื่อมนะคะไปลุก นี่ค่ะเนาะไปลุกตีมันตกลงมาเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้นี่ก็จะเป็น หักต้นไม้นะคะเนาะไปค่ะลูกพี่น้องเขาเขา น้ำเลือดประดับนั่นต้นไม้ก็ยังแช่มอยู่นะคะเนาะ ไปตั้งเหนือค่ะเนาะ อุณหภูมิอันไหนเป็น อันไหนตั้งเลือดค่ะเนาะแปดสิบ เป็นมือเข้าค่ะเนาะ เป็นปันเข้าไหนค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องเล่าของมัน นำมันออกมาอะไรสังหือพลเป็นก้นมา หันแม่นันตั้งเฮ็ดจะไหนคะเนาะ ในค่ะเนาะมันมีปัญอ่านค่ะเนาะ เนาะเพราะว่าปลาไข่มาเนี่ยก็ มาในค่ะเนาะ ในค่ะเนาะเป็นเดมีเป็นเดมี ตะกร้า เป็นเดมีทรายนี่ค่ะเนาะเป็นเดสารทรายค่ะเนาะนี่ค่ะเนาะ เนี่ยเป็นก็ตีไว้ปั่นตามาต้มไข่นี่ค่ะเนาะ นี่เนาะ มันก็มีหลายซาค่ะเนาะ อันก็เดียวกว่า คนเดียวกว่ามันนี่ก็กว่าหลายซาค่ะเนาะ เป็นเฮ็ดไว้ตา คนมาเหลมา เรียนโตมเลยค่ะเนาะ ในค่ะเนาะเป็นของเฮาเนาะซื้อไข่มาสามสิบ เอามาต้มหมดค่ะเนาะกำต้มมือผักลูกผักลานค่ะเนาะ เวลาก็เอาหมอกเศร้านาทีซะในค่ะเนาะ เศร้ามินิทค่ะเนาะ เมื่อกูปอกแต่แต่ปีนี้เหมือนมันจะ เลือดเลยกูปีเนาะ โดยค่ะนำบ่โพดขึ้นมาเนี่ย แล้วก็มันจะมีแทง เป็นตี นักท่องเที่ยวมันมาถ่ายรูปกันค่ะเนาะมาป้อปุ่ง ในค่ะเนาะอันนี้พอโพดขึ้นมาในได้หรอ สองหันดีก็มุกค่ะเนาะ อันนี้พอโพดขึ้นมาเนาะเหลือดเหลือดก่อนเนาะ ด้วยค่ะเนาะ ส่วนไปตั้งในในเป็นหมอแยกค่ะเนาะ อันนี้ หาลืมหนีไป อันนี้ก็เหมือนเหมือนเก่าเนาะที่เป็นเดรัสนี่ว่าเออมัน มันไม่แห้งหนามัน เป็นโกเป็นเพยากว่าตั้งในเฮ็ดจังไหนค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบอกว่าอย่าไปต้มไข่ที่ไหนเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นน้ำ บ่อที่เปิ้น เอามือใส่น้ำหมู่วันเปิ้นค่ะเนาะ เป็นต่อเขามือใส่น้ำหมู่วันเปิ้นค่ะหมู่วันป่ง ป่งป่งร่อนค่ะว่าเปิ้นห้องค่ะเนาะ เปิ้นได้ต่อต่อลงมือทางใต้เปิ้นค่ะเนาะเอามือใส่น้ำหมู่วันเปิ้น เปิ้นมีน้ำหมุนใจน้ำหมู่วันซ้อมค่ะเนาะ นั่นค่ะเนาะ อันนั้นก็ตั้งลงกว่าขึ้นในค่ะเนาะเปิ้นมีตั้ง แล้วก็ตั้งที่เข้าไปมานั่นเนี่ยก็เป็นตั้งขึ้นมานี่ค่ะเนาะ ก็อยู่ที่ว่าเขาเตะขึ้นนั่งซ้ายนี่เขาเตะขึ้นนั่งขวาเบ้าขึ้นนั่งขวาก็ลงกับทางซ้ายค่ะเนาะ อันนี้เป็นตั้งไปลงมันเลยค่ะเนาะ เอาป้านลงกับขึ้นตั้งไตค่ะเนาะ โลไข่เย่าต้มไข่เย่านะคะเนาะซุกเย่าตั้งหลังเป็นกินลงมาเนาะ ครึ่งโจม่วงเขาก็อะไรกินนะคะเนาะ
ว่านั่งให้กินหลายๆแต่สิบแก่นก็เต็มหมดอยู่เนี่ย
ฮะมาตะเกียนเนาะ ทั้งกว่าทั้งกินนะ
ให้กินนะอย่างแรก
ให้กินนะทั้ง แคบหน่อยด้วยค่ะลูก ว่าใครสู้กับพี่ซอยอ่ะ ว่าพี่ซอยมันขึ้นมาตู้หาถังแกงแต่ไทยแข็งอ่ะมู <laughs> อืม อร่อยหวาน โอ้ตั้งในสุกอะค่ะเนาะ น้องก็เปลือกก็ลืมแข็งอะต้องกินอันอันอันไม้ๆค่ะเนาะประมาณไม้มันเต็มหวานค่ะเนาะ อืม อืมอืม ไข่ซุก ไข่ซุกหนาเออ
แกเอาเนาะ
อืมน่ะ
ก็ยังอ่อนแดงถึงดูสันนะนี่
ปีนี้น้ำเหลือดหรือปีกายเนี่ยเนาะ แล้วก็น้ำแห้งหรือปีกายอิน
การมาติงมันต้นอันตึกนั่นหนู
อืม
ไข่ไข่ต้มน้ำปรุงไม้ตีหวานที่สุดนะคะว่าต้มไก่เฮือนก็บานวันไหนคะก็เผอใครกินพี่น้องเขาเขาใครกินนะก็อย่าลืมมาเลยค่ะ
มาเลย
เป็นเรื่องไหนค่ะ
อ่ะสังอร่อยเนี่ย
อร่อยค่ะ
<laughs> อร่อยนะ
กำไรขึ้นเอากองไหวมาตัว
เจ้าไหน
ตัวเนื้อตั้งนอกมันแต่อ่ำไปเพราะสุกดีแต่ว่าเนื้อมันในแก่นไหนเอาค่ะสุกไหนเอาค่ะเพราะว่ามันอ่ำเหมือนไข่ไก่เฮือนไหนมันจะวนเรื่องไหนตั้งนอกมันจะโอนๆอยู่เนาะ
แก่นนะ นะเพราะจะไหนมันเตหวานหรือไหนคะเนาะ
อ่า
หวานเหมือนมันเตเจียมเหมือนมันเตเจียมหรือข้าวต้มที่เฮือนเนาะ มากกว่ากินที่รถค่ะเนาะค่ะประกาศถึงตีรถกับถึงตีรถคือเขากินมีอันกับค่ะเนาะตีรถเนาะ ก่อนเขาขัดที่ออกมือก็อันนี้ค่ะเนาะเมื่อกี้ในขึ้นกับตั้งตั้งปุ่นค่ะเนาะตั้งปุ่นเข้าขึ้นกว่า กำในตั้งลงกำลงมาเขาลงมาในค่ะเนาะ นี่ค่ะ ขึ้นทางซ้ายลงทางขวาขึ้นทางขวาลงทางซ้ายค่ะเนาะ มันมีตีล่างโตค่ะเนาะอันนั่นค่ะเนาะ
โหแห้ง
ส่วนป้ายเมื่อกี้ในเฮาปั่นเฮาเฮาปั่นตัวอ่ะ เพราะเป็นซุ่มอ่อนซะนั่นก็จะเป็นที่เปิ้นปั่นนั่งกินนั่ง นั่งอยู่นะคะเนาะ
วันหลุดชิลิ
เจอกูเมียวค่ะเนาะเราเบียร์จะในเบิ่นปั่นเอาเข้ามาค่ะเนาะ
จำบ่อันไร
เปิ้นปั่นมาแค่ไข่กับซอสไงค่ะเนาะเฮาค่ะก็เอามากิน ตั้งในไหล ค่ะเนาะ
ใจได้ว่าหนังหนาในตั้งในแย่งไว้ไหล
<laughs> อันนั้นอันนั้น
ก็หมดเลยเออได้
อันนั้นกับนั่งอันนั้น ก็กว่ากันนั่งกินทั้งก้ามาทั้งปุ่น
เพราะว่าก็เป็นไข่ไก่เฮือนได้กินน้ำไรเพราะฐานได้อันไหนมันหวานเต้ๆนะเขาอะ
อันไหนหวานอันไหนหวานแต่แต่ค่ะวะหวานนันหนาค่ะวะนะ แกงยาวหลายแกนเนาะ
เขียนเนาะ
<laughs> สี่แกน สี่แกนนะค่ะวะนั่น ก้นก้นนี่ก้นยิบไข่นะก้นต้มไข่ มามากินกินค่ะน้อยยาวสี่แกนนะค่ะวะ
เพราะปันฟิลเมอร์ติ๊กติ๊กแต่แอบรอเป็นซีปุ่นนี่แหละ
<laughs> เพื่อออกกับแพรวที่รถนี่ก็ อยู่ถ้าได้สิบลูกซะไหนคะโยนเนาะ <laughs> สามป้อมากันสามก้อนได้ซื้อมาแผงค่ะลางยาวดีๆค่ะเยา ป้อมป้อมแผงนั่นป้อกินค่ะ <laughs> ก็ก็สิบก็สิบสิบ ถึงตีไว้รถขึ้นค่ะเนาะ มาถึงกำในมาเฮากินซ้อมกัน ตีรถมีน้ำซอสไงเคี่ยนเดี๋ยวหวานเลยเฮากินลงมาค่ะเนาะ อันไหนพี่ใส่เปิ้นขายรู้ในกันในหำโห นั่นเหรอ เป็นน้ำเป็นอย่างน่ะ เป็นมีขายน้ำขายหังปันค่ะเนาะ มาใครกินหังก็ข้าวหวานตั้งในค่ะ
กินกับแมวไหนคะสองหวานปอกวนดิมมักนำซอดแมวไหนก็ป้าคือไก่เฮิรนมาค่ะน่ะ
นั่นน่ะหลวซื้อมาอ่ะยายผัดน้ำซอสน่ะ
อันในหวานนะคะในมีหางไข่ไก่ให้แมวไหนคะทางเมืองไทยเขาห้องว่าซอสแม็กกี้นะคะ
ซอสเมื่อกี้ตั้งพูดมาอยู่นะ <laughs> มามาใส่บันนี้เนาะ นะ
หวานเต้ๆค่ะ
อ่ะกินอ่ะ อืมอืมอร่อย อืมหวานหวานหวาน
ไข่เผือกในแต่อ่ำตาหาโอนหูยุ่มยุ่มแต่ว่าไข่ตั้งนั่งได้แก่นไปแล้วค่ะ
อืม เพราะเพราะมันแข็งนะก็มันหวานเนาะ
อือหือ
เหมือนในรายหวานอะ เดี๋ยวหมดแผงแล้วค่ะเนาะ อืมเต็มเต็มเลยเมื่อเฮือนนะคะวะ ตาปุ่นสิบมาฮะ
เมาค่ะ
<laughs>
แต่ก้นไก่เฮิรนนั่นตีลาดเมื่อไกลแนมเรืออ่ะ
แต่คนที่เฮือนที่ลาดแอมเหลือค่ะบะ สิบสิบเมื่อวันตั้งปุ่นอะ เป็นเมื่อค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวอันกันออกเมื่อนี่ค่ะเนาะ
ก็ใครกินเฮาก็อย่าลืมมาค่ะ
อะไรใครกินอย่าลืมมาค่ะเนาะมาต้มที่ไหนค่ะเนาะ ป่ง
ป้อฝันโทษจักสถานที่ก็คอมเมนต์เขามาเลยค่ะ
น้ำห้อนตาป้ายค่ะ ป่งน้ำห้อนตาป้ายค่ะค่ะเฉลยอ่ะ ลาดเนี้ยว่าดีในเป็นป่งน้ำห้อนตาป้ายนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะเนาะ มากินไข่กันอันในที่ของของที่เหลือค่ะเนาะเอามือ กินที่กัน ในค่ะของที่เหลือ แบ่งกันเมื่อสองก้อนเมื่อก่อนก่อนเนาะ อันนั้นเอาเมื่อกินที่กันค่ะเนาะ อ่ามันได้กินไข่หวานนะ พี่น้องตั้งเมืองเฮาตั้งนอกค่ะเนาะที่เลยที่มันมีป่งน้ำห้อนนี่ค่ะเนาะเฮาค่ะก็ลองปลาก้นเฒ่าก้นแก่เดียนพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮานั่นค่ะเนาะ เอากว่าแจด้วยค่ะเนาะถ้าถ้าเกิดว่าเป็นยอกาดีขากุกขาแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะดินเน็ตมือเน็ตดิน มือหูเนื้อซะไหนค่ะเนาะ มันเอากว่าอะไรค่ะ พอเฮากว่าแจพอเฮากว่าแจเนี่ยมันเตดีขึ้นเลยค่ะเนาะมันเป็นยายาธรรมชาติค่ะเนาะ ยายา ตีเฮาคำต้องเสียเงินไหนค่ะเนาะ ตามเฮาหลีเฮาก็ หายนี่ค่ะเนาะ ค่ะคลิปเฮาค่ะวันมื้อไหนนี่ก็ย้อนจบวิดีโอค่ะกว่าดีในก่อนในค่ะเนาะเฮาค่ะพามาเล่นน้ำป่งฮ้อนตาป้ายนี่ค่ะเนาะพี่น้องตั้งเกียงใหม่ถ้าว่า มาแผวตั้งป้ายนี่ก็อย่าลืมมาแวะมาต้มไข่กันค่ะเนาะ อ่ายก็แทงเมี่ยวค่ะเนาะเฮาค่ะผัก ช่องของเฮาจ้อมค่ะ แม่กี่พาเที่ยวค่ะเนาะผัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งปะเนาะค่ะจ้อมค่ะเนาะ ที่ไลเอากลับเป็นกำลังใจ ตาคลิปตั้งหน้าค่ะ เฮาค่ะมาติดตามจอมกันคลิปตั้งหน้าแทงกั้มในค่ะเนาะมาสูงค่ะ